เกลือ ใครล่ะจะไม่รู้จักมัน ก็เครื่องปรุงรสที่มีรสเค็มยังไงล่ะ แต่ในคลิปนี้คุณจะได้รู้จักมุมมองอื่นๆของเกลือกัน ในหัวข้อเรื่อง เกลือกับตำนานและความเชื่อต่างๆ ก่อนรับชม รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ คนโบราณมีความเชื่อเรื่องเกลือในแง่ของการเป็นลางสังหรณ์ เกลือเป็นเครื่องปรุงรสอาหารที่ให้ความเค็มกับอาหารทุกชนิด เกลือสามารถใช้หมักอาหารไม่ให้เน่าเปื่อยได้ จึงมีความเชื่อที่ว่าการพกเกลือติดตัวจะทำให้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ นอกจากนั้นเกลือยังสามารถเป็นลางบอกเหตุได้อีกด้วย โดยเฉพาะคนสมัยโบราณเชื่อว่าเมื่อใครก็ตามฝันเห็นเกลือในอีกไม่กี่วันจะได้รับโชคลาภตามปรารถนา เป็นการทำนายฝันโดยใช้เกลือเป็นสื่อกลางในการตีความนั่นเอง ในบางประเทศเชื่อว่าในวันขึ้นปีใหม่ หากเอาเกลือโรยไว้เหนือธรณีประตู จะทำให้แคล้วคลาดและมีโชคลาภตลอดทั้งปี ความเชื่อเรื่องเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ อย่างเช่น ในสมัยโบราณ หากมีการไปงานศพเมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านจะมีการโรยเกลือที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน ภูตผีหรือสิ่งชั่วร้ายก็จะก้าวข้ามเข้ามาไม่ได้นั่นเอง เนื่องจากชาวญี่ปุ่นโบราณเชื่อกันว่า เกลือเป็นสิ่งที่มีความบริสุทธิ์สูง เกลือเป็นสิ่งบริสุทธิ์เมื่อก้าวข้ามทางเกลือไปแล้ว เกลือจะชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีที่ติดตัวมากับงานศพ แล้วยังเชื่ออีกว่า เกลือจะสามารถไล่ผีไม่ให้ติดตามหรือเข้าบ้านได้นั่นเอง จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ทางญี่ปุ่นที่เชื่อนะ ทางฝั่งยุโรปเองก็มีเหมือนเหมือนกัน หลายๆคนน่าจะเคยเห็น เช่นการเผาร่างวิญญาณร้าย ไปพร้อมกับเอาเกลือสาดโรยใส่ หรือการเอาเกลือมาโรยล้อมเป็นวงนั่นแหละ กลับมาที่ญี่ปุ่นต่อ คือมันมีประวัติที่มาที่ไปเกี่ยวกับความเชื่อของเกลือ นั้นอ้างอิงมาจากศาสนาชินโตของญี่ปุ่น โดยเราต้องย้อนไปถึงตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับทวยเทพนิฮงงิ โดยมีเทพที่ชื่อว่าเจ้าชายอิซานางิ ได้เดินทางไปยังดินแดนแห่งความมืดใต้พิภพ เพื่อตามหาเจ้าหญิงอิซานามิ ในเมืองที่เป็นดินแดนแห่งความตาย และเมื่อครั้นไปช่วยกลับมายังโลกมนุษย์ เจ้าชายอิซานางิได้อาบน้ำเกลือเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ซึ่งน้ำเกลือก็ได้ชำระล้างมลทินชั่วร้ายที่ติดตัวจนหมด ดังนั้นจากตำนานเก่าแก่ได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน ลูกหลานชาวญี่ปุ่นจึงมีความเชื่อที่ว่าเกลือสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปได้ แม้กระทั่งพิธีกรรมตามวัดหรือศาลเจ้า ก็ยังมีการโปรยเกลือเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาย่ำกราย ในระหว่างการทำพิธีด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการใช้เกลือใช้โรยรอบสนามซูโม่ก่อนการแข่ง เพราะมีเหตุผลสองประการ หนึ่ง เพื่อชำระล้างร่างกายและจิตใจของผู้เข้าแข่งขัน แล้วยังเชื่อว่าการแข่งขันนั้นจะเป็นการแข่งขันที่บริสุทธิ์ยุติธรรมอีกด้วย สอง การแข่งขันซูโม่ เมื่อผู้แข่งคนใดดันคู่ต่อสู้ออกจากเส้นสนามได้ ผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ถูกดันออกนอกสนาม จะมีเกลือติดอยู่ที่ฝ่าเท้า มันจึงจะไม่ง่ายต่อการตัดสิน นอกจากนี้แล้วยังเคยสังเกตกันบ้างหรือไม่ว่าเวลาไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเราจะเห็นตรงมุมของร้านอาหารทั้งซ้ายและขวามีถ้วยเล็กๆใส่เกลือไม่ละเอียดจัดทรงตั้งเป็นรูปคล้ายภูเขานั่นเขาตั้งไว้ทำไมกันนะนั่นก็เพราะมาจากความเชื่อโบราณอีกเช่นกันอย่างที่บอกกันไปนั้นการตั้งเอาไว้เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในร้านแต่อีกผลหนึ่งก็คือในสมัยโบราณเวลาคนญี่ปุ่นโดยสารจะใช้วัวลากเป็นยานพาหนะร้านค้าต่างๆก็เลยเอาเกลือมาโรยไว้ที่หน้าร้านเผื่อว่าบางทีวัวจะหยุดมากินเกลือที่หน้าร้านของตนก็เหมือนเป็นการเรียกลูกค้าผู้โดยสารนั่นแหละเวลาวัวหยุดกินก็จะมีลูกค้าเข้ามากินที่ร้านของตนเยอะนั่นเองในปัจจุบันนี้ก็มีบางคนได้เอาเกลือใส่ในกระเป๋าบ้างใส่บรรจุสร้อยคอบ้างหรือแม้กระทั่งอัดบรรจุเป็นรูปร่างต่างๆทำเป็นล็อกเก็ตสร้อยคอคือไม่ว่าจะไปด้วยวิธีใดก็ถือว่าปลอดภัยจากปีศาจและสิ่งร้ายๆนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นความเชื่อของชาวตะวันตกในมุมมองอื่นที่เชื่อว่าหากใครทำเกลือหกหรือตั้งใจทำหกระหว่างปรุงอาหารจะถือว่าเป็นลางร้ายที่อาจหมายถึงการสูญเสียญาติพี่น้องในครอบครัว ความเชื่อเรื่องนี้คือเกลืออยู่ในฐานะของสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ชาวตะวันตกเชื่อว่าทุกย่างก้าวของเราล้วนถูกจับจ้องด้วยดวงตาของปีศาจเกลือจะเป็นสิ่งที่ช่วยปราบปีศาจโดยการโรยเกลือไปทางด้านหลังไหล่ซ้ายวิธีการทำก็คือให้จู่ๆก็สาดเกลือไปที่ไหล่ซ้ายโดยที่ไม่ทันตั้งตัวคล้ายๆกับการปาเกลือใส่ตาปีศาจโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นเองทำให้ปีศาจได้รับความเจ็บปวดและหนีไปและการกระทำนี้จะช่วยนำเอาโชคร้ายออกไปได้ด้วยโดยความเชื่อเรื่องเกลือหกนั้นมีหลากหลายมุมมองมากบางก็ว่ามีรากฐานมาจากการที่จูดาสอิสคาริออสทำเกลือหกระหว่างพระกยาหารมื้อสุดท้ายและภาพนี้คือภาพพระกยาหารมื้อสุดท้ายโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีเป็นผู้เขียนภาพนี้ถ้าหากซูมภาพเข้าไปและสังเกตดีๆมือของจูดาสจะเผลอโดนขูดเกลือจนหกและข้างหลังไหล่ซ้ายของจูดาสก็มีชายคนหนึ่งที่ซ่อนมีดเอาไว้ข้างหลังแต่คำอธิบายนี้อาจจะไม่ใช่คำอธิบายที่แท้จริงเพราะถ้ามองตามหลักเหตุและผลคือเกลือเป็นสิ่งที่มีราคาแพงมากในสมัยโบราณดังคำกล่าวที่ว่าเกลือมีค่าดั่งทองคำและเกลือยังใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนอันล้ำค่าอีกด้วยด้วยความที่ว่าเกลือเป็นสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนกันเกลือจึงเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจและความเป็นมิตรถึงขั้นที่ว่ามีสุภาษิตของเยอรมันพูดถึงเกลือที่ว่าผู้ใดที่ทำเกลือหกผู้นั้นก่อให้เกิดความเป็นศัตรูการแก้เคล็ดก็มีด้วยกันหลายวิธีแต่มีความเชื่อที่เหมือนกันและเชื่อกันหลายสมัยมากที่สุดก็คือการโยนเกลือข้ามไหล่ซ้ายเพื่อให้โดนหน้าปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในนั้นอันนี้ไม่รู้ว่ามีกุศโลบายอะไรหรือไม่ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมอาจจะมองว่าเป็นการสร้างความเชื่อบางอย่างให้ลดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นหากทำพลาดละมั้งหากใครมีข้อมูลหรือความคิดเห็นยังไงก็เมนเล่ากันได้นะครับ ในความเชื่อถัดไป ศาสนาฮินดูเชื่อว่าวิญญาณชั่วร้ายมักจะรบกวนผู้หญิงและเด็กที่เพิ่งกินขนมหวาน ดังนั้นควรลิ้มรสเกลือเล็กน้อยทันทีหลังกินของหวาน เพื่อขจัดรสหวานออกจากปาก อันนี้ก็น่าจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพราะน้ำตาลอาจทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายเพิ่มจำนวนในปากได้ และเกลือก็สามารถใช้เป็นสารทำความสะอาดฟันได้ หรือก็คือป้องกันฟันผุนั่นเอง ในความเชื่อนี้ในบางพื้นที่บอกว่าผู้ขายขนมหวานจะให้เกลือเล็กน้อยแก่ลูกค้า เพื่อขจัดรสหวานออกจากปากของพวกเขาด้วย และบอกว่าเป็นเครื่องป้องกันภัยจากผู้ที่เฝ้าจับตามองอยู่ตลอดเวลา แม้เกลือจะมีความเชื่อที่บ่งบอกความเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ขจัดสิ่งชั่วร้ายได้ แต่ในบ้านเราเองก็มีอีกด้านหนึ่งของความเชื่อเรื่องเกลือ นั่นก็คือการสาปแช่ง โดยวิธีการเผาพริกเผาเกลือ ตามความเชื่อของคนโบราณที่ว่าพริกมีความเผ็ดร้อน เกลือก็มีความเค็ม คนที่เผาทั้งพริกทั้งเกลือพร้อมๆกับคำด่า คำสาปแช่ง ก็เพื่อให้คำด่า คำสาปแช่งนั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์ มีความเผ็ดร้อน และความเค็มไปเผาผลาญคนที่ไม่ชอบ คนที่ไม่ดี เพื่อที่จะได้รับความทุกข์ทรมาน ที่มาของพิธีกรรมสาปแช่งนี้ ได้รับอิทธิพลมาจากชาวฮินดูโบราณ ปรากฏในหนังสือของพิชัยสงครามฮินดูโบราณ มีคำกล่าวว่าผู้ที่มีความโกรธแค้นต่อผู้ใด ให้หยิบเกลือมาหยิบมือหนึ่ง ถ้าเป็นเวลาเช้า หันหน้าไปยังบุรพาทิศ กล่าวคำสาปแช่งด่าผู้ที่ตนโกรธ กล่าวคำสาบานแช่งด่าผู้ที่ตนโกรธแค้นนั้นพอแรงแล้ว จึงรดน้ำลงที่เกลือ หมายว่าจะให้ผู้ที่เป็นศัตรูนั้นชิบหายละลายไปดุจดังเกลือละลายน้ำ ถ้าเป็นเวลาเย็น ต้องหันหน้าไปยังประจิมทิศ สาบานแช่งด่าผู้ที่โกรธนั้นเสียให้มากๆ จนพอแก่ความแค้นแล้ว จึงเอาเกลือหยิบมือหนึ่งนั้นสาดเข้าไปในกองไฟ หวังให้ผู้เป็นศัตรูที่โกรธแค้นกันนั้น แตกปะทุกระจาย ดุจดังเกลือปะทุ แตกระเบิดป่นไปด้วยไฟ ของฮินดูว่าเผ็ดร้อนแล้ว ชาวสยามเพิ่มความร้อนแรงลงไปด้วยพริก มุ่งหมายให้แสบร้อนทุรนทุรายดังพริกโดนไฟ จึงเป็นที่มาของความเชื่อโบราณที่ว่าเผาพริกเผาเกลือ แต่ผลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่มีใครรู้ได้ เพราะเป็นความเชื่อที่ทำกันมาแต่โบราณ แต่การสาปแช่งใครก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำตามหลักพระพุทธศาสนา เพราะถือว่าเป็นบาปนั่นเอง ก็จบลงแล้วนะครับ เกี่ยวกับตำนานความเชื่อของเกลือ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย